สวัสดีค่ะโกโกบอนนี่มาแล้วอุ้ยทำไม เอ๊ะ มีอะไรแปลกเหรอ ทำไมมีตู้อยู่บนอากาศเหรอ เออเพราะว่าวันนี้บอนนี่จะมาแนะนำสิ่งที่เราเรียกกันว่า Airtable ไงล่ะ อ้าว แบบนี้ไม่ได้เหรอ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโปรแกรม Excel แต่ว่าไม่รู้จัก Airtable ใช่ไหมล่ะคะ หรือบางทีอาจจะสงสัยว่ามันต่างจาก Excel ยังไง และมันดีกว่ากันหรือเปล่า บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่ามันเด็ดมาก ไปกันเลยค่ะ Airtable เป็นโปรแกรม Spreadsheet อัจฉริยะที่สามารถจัดเก็บข้อมูลและทำ Database ได้ เจ้าตัว Airtable เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง มาพร้อมกับสโลแกนสุดเจ๋งที่บอกว่าเราควรเป็นคนกำหนดวิธีการทำงานของเราเอง ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ โอ้โห แค่นี้ก็เท่กินใจแล้ว ด้วยความที่แต่ละองค์กรมีรูปแบบการทำงานแตกต่างกัน ทำให้ตาราง Spreadsheet ที่ควรจะใช้ข้อมูลใส่ที่ต่างกันแต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพราะเจ้าตัว Airtable จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โดยใช้เทมเพลตมาจัดการข้อมูลให้ตอบโจทย์กับการใช้งาน แหม ทั้งสะดวก รวดเร็ว ตรงตามสโลแกนเป๊ะๆเลย แถมยังมีหน้าตาที่สวยงามน่ารักอีกด้วย เจ้า Airtable เนี่ยยังทำแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะ สามารถดูอัปเดตข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ถ้าผิดตรงไหนก็แก้กันได้ทันทีเลย ไม่ต้องมานั่งทำคนเดียว ใช่ ฟังถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเปิดออนไลน์หมดแบบนี้ ใครในองค์กรก็แก้ได้สิ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะเราสามารถแยก permission ได้ว่าคนไหนสามารถจัดการส่วนไหนได้บ้าง และยังย้อนดู history การแก้ไขข้อมูลทั้งหมดได้อีกด้วย แล้ว Airtable ก็ไม่ได้จำกัดแค่ข้อมูลตัวอักษร รูปภาพ และสูตรคำนวณแบบที่เราใส่กันใน spreadsheet ปกตินะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งไฟล์เสียง พี ดี เอฟ วิดีโอ ลงไปได้เหมือนกันนะคะ โอ้โห แล้วยังทำ checkbox เพื่อลิงก์ข้อมูล อัปเดตแบบเรียลไทม์จากอินเทอร์เน็ตได้ พวกแบบว่าค่าเงินราคาหุ้นอะไรเงี้ยก็ใส่ได้แบบโอ้ว้าว แบบว่าเห็นรอยกันจะๆตรงๆ ไม่ต้องมารอไออัปเดตเอง สามารถเปลี่ยนโหมดมุมมอง sheet ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่องปฏิทิน เป็นคลังรูปภาพ หรืออื่นๆที่เราสร้างขึ้นมาเอง ก็คือสามารถเปลี่ยน spreadsheet ได้ดั่งใจเลย โดยทาง Airtable จะมีตัว Add-in ให้ดาวน์โหลดและติดตั้ง เพื่อเชื่อมต่อและดึงฐานข้อมูลได้จากหลากหลายโปรแกรมนะคะ ตั้งแต่ Python Tableau Java Excel เอส เอส ไอ เอส และอีกหลายหลายตัวเยอะแยะมากมายเลย แบบว่ามัน สุดยอด นอกจากจะใช้งานบนคอมพิวเตอร์แล้ว ยังสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบน iOS ได้ด้วย พวกสาวก iPhone iPad ใช้ได้หมดเลย แถมยังผูกข้อมูลกับแอปอื่นๆ เพื่ออัปเดตข้อมูล ส่งอีเมลอัตโนมัติ แจ้งเตือนเวลาโดยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะพลาดอะไรไปค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ Airtable ก็ไม่สามารถจัดการข้อมูลผ่านการ coding แบบ วี บี เอ ใน Excel ได้ค่ะ เพราะว่า Airtable นะคะ เป็น Database ที่เหมาะกับการทำงานข้อมูลหลากหลายประเภท ส่วน Excel ก็จะเป็น Spreadsheet เต็มรูปแบบที่จัดเก็บข้อมูลแบบเฉพาะตัวอักษร ตัวเลขทำให้ Excel นะคะ สามารถจัดการข้อมูลการการ coding แบบ วี บี เอ ได้ดีกว่านั่นเองค่ะ สรุปก็คือเราจะเลือกโปรแกรมให้เหมาะสมกับการใช้งานและความต้องการตัวเอง จะเป็นอะไรก็คือเลือกเองเลย ดีที่สุด <laughs> สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก อยากจะลองใช้ก็ไปตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท airtable ดอท คอม แล้วก็โหลดกันไปใช้แบบฟรีๆได้เลยนะคะ ซึ่งตัวฟรีเนี่ยสามารถสร้างไฟล์ขนาดใหญ่ได้ไม่เกินสองกิกะไบต์ แต่ว่าเก็บข้อมูลได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย รายการเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอก็สามารถอัปเกรดแบบรายเดือนและรายปีได้ราคาก็ตามนี้เลยค่ะโปรแกรมนี้มันช่างอัจฉริยะจริงๆ แถมหน้าตาก็น่ารักด้วย เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยใช่ไหมคะ วันนี้เห็นแล้วยังอยากใช้เองเลย <laughs> แต่วันนี้ยังไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ไปลองใช้ดูนะ แล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอนนี่กันด้วย สำหรับโกโกบอนนี่วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ใครมีอะไรอยากให้บอนนี่เอามานำเสนอก็กระซิบมาได้เสมอเลย ไปละค่ะ อุ้ยสุขสันต์ปีใหม่ด้วย